เดินสายเพื่อยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีและกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเพื่อผลักดันให้มีแผนฟื้นฟูนะคะและช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ
ในจังหวัดระยองให้เขาอยู่ได้
ของเครือข่ายต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดข้อเท็จจริงของเหตุการณ์และข้อมูลทั้งหมดต่อสาธารณะหลังจากเกิดเหตุระเบิดและเพลิงไหม้บริษัท BST Elastomer จำกัดและก๊าซรั่วในโรงงานของบริษัทอดิตยาเบอร์ล่าเคมิคอลจำกัด นอกจากนั้นเสนอให้รัฐบาลบังคับใช้แผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติอย่างจริงจังรวมทั้งฟื้นฟูและบำบัดผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบและเป็นธรรมและยั่งยืน รวมทั้งต้องการให้ดำเนินคดีต่อหน่วยงานที่กระทำผิดข้อหาละเลยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จะทำผังเมืองรวมอย่างมีประสิทธิภาพทำบัญชีถือครองวัตถุอันตรายรวมถึงทบทวนระงับนโยบายการลงทุนอุตสาหกรรมปิโตรเคมีทั้งในและนอกประเทศไทยค่ะ